สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการสอบเทียบไฮเกจนะครับ ซึ่งไฮเกจที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นไฮเกจของแบรนด์มิตูโตโยขนาด ศูนย์ถึงสามร้อย มิลลิเมตรนะครับ ขั้นตอนการสอบเทียบไฮเกจนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบค่าความเรียบของฐานไฮเกจนะครับ อันดับแรกเราจะนำ gauge box ครับที่มีขนาดเท่ากันทั้งสองก้อนนะครับนำมาวางเพื่อที่จะหนุนไฮเกจนะครับให้ยกสูงขึ้นครับ ต่อมาเรายกไฮเกจขึ้นมาวางบน gauge box นำ dial test มาสัมผัสที่บริเวณฐานของไฮเกจนะครับ แล้วก็ทำการเซตศูนย์ ครับ แล้วก็ทำการลาก ถอยหลัง นะครับ ให้สังเกตค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุด นะครับ ต่อมาด้านขวานะครับนำ dial test มาสัมผัสที่บริเวณฐานไฮเกจ นะครับ แล้วก็ทำการเซตศูนย์ตัว dial test จากนั้นเราก็ลาก dial test ถอยหลัง ให้สังเกตค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับ แล้วบันทึกลงใน worksheet ขั้นตอนที่สองนะครับ คือขั้นตอนการตรวจสอบค่าความขนานของปากวัดไฮเกจ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ เป็นตัว dial test นะครับ ความละเอียด หนึ่ง ไมครอนนะครับ แล้วก็ stand เราจะแบ่งปากวัดของไฮเกจออกเป็น สอง ส่วนนะครับ คือด้านซ้ายและก็ด้านขวา ให้เราเอาตัว dial test เนี่ยมาสัมผัสที่บริเวณปากวัดของไฮเกจนะครับ แล้วก็ทำการเซตศูนย์ จากนั้นเราก็ลากถอยหลัง นะครับ ให้เราสังเกตค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับ ออกมาด้านขวา เอา dial test มาสัมผัสบริเวณปากวัดไฮเกจนะครับ แล้วก็ทำการเซตศูนย์เหมือนเดิม แล้วก็ลากถอยหลังนะครับ ให้เราสังเกต ค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกผลลงในเอกสาร worksheet ขั้นตอนที่สามนะครับ คือขั้นตอนการตรวจสอบค่าความฉากของเสาไฮเกจ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตัว Square Master นะครับ แล้วก็ตัว Dial Test นะครับที่มีความละเอียด สิบ ไมครอนนะครับ การตรวจสอบค่าความฉากของเสานะครับ แล้วก็เลื่อนตัวไฮเกจนะครับ ให้มาสัมผัสที่ ตัว Dial Test จากนั้นให้เราทำการเซตศูนย์นะครับที่ตัว Dial Test จากนั้นเราลากตัว Square Master นะครับขึ้นไปด้านบน ให้เราสังเกตค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นให้เราบันทึกผลที่ได้นะครับ ลงในเอกสาร Worksheet ขั้นตอนที่สี่นะครับ คือขั้นตอนการตรวจสอบค่าความถูกต้องของไฮเกจนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการตรวจสอบนะครับ ก็คือ gauge box และก็ Caliper Checker อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเซตจุดเริ่มต้นของตัวไฮเกจนะครับ แล้วก็ทำการวัดกับ gauge box ที่เรามีอยู่ ครับ โดยเริ่มจากก้อนแรกนะครับ เราจะทำการวัด repeat ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ วัดครั้งที่หนึ่ง วัดครั้งที่สอง วัดครั้งที่สาม แล้วก็ทำการบันทึกผล เกจบล็อกก้อนที่สองครับ ทำการวัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ทำการบันทึกผลครับ เกจบล็อกก้อนที่สามครับ ทำการวัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครับ แล้วทำการบันทึกผล ในการวัดขนาดที่สูงขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ตัว Caliper Checker ในการตรวจสอบนะครับ โดยการที่เราจะจับตัว Caliper Checker ตั้งขึ้น ทำการวัดที่ตำแหน่ง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ วัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ตำแหน่งต่อมา หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ วัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกผลนะครับ ต่อมา สองร้อย มิลลิเมตรครับ วัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ทำการบันทึกผลครับ ต่อมาตำแหน่งสูงสุดตำแหน่ง สามร้อย มิลลิเมตรครับ เราทำการวัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ทำการบันทึกผล